วันนี้ เรื่องแรงเสียดทานนะคะแรงเสียดทานที่เราเรียนไปแล้วก็คือ แรงที่มันเกิดขึ้นระหว่าง ผิวสัมผัสของวัตถุสองชนิดนะคะเพราะว่า นักเรียนดูในรถจักรยานเนี่ย แรงเสียดทานของล้อรถเนี่ยเห็นไหมคะ กับถนน เพราะฉะนั้นทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันก็จะเสียดทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นพื้นทรายมันก็จะยิ่งไปยากใช่ไหมคะ มันจะไปไม่ลื่นเพราะฉะนั้น แรงเสียดทานเนี่ยมันก็เป็นการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่งนะคะแล้วก็ทิศทางของแรงที่มันจะเคลื่อนที่ของวัตถุไปด้วย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของแรงเสียดทาน ที่เราเรียนไปแล้วเมื่อวาน วันศุกร์เนาะ ว่าผลของแรงเสียดทานเนี่ยมันมี ผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวัตถุที่มันอยู่นิ่งๆนะ ก็เหมือนกันคล้ายๆกับ แรงลัพธ์นะคะ ก็ เราทำหน้า50ไปแล้ว นะคะหน้า50ทำเสร็จหมดแล้ว ใครที่ยังทำไม่เสร็จ ต้องทำให้เสร็จนะคะ จะได้ไปพร้อมๆกัน นะคะได้ไปพร้อมๆกัน ทีนี้มาดูหน้า51หน้า51ก็มีภาพให้นักเรียน เห็นไหมคะในหนังสือแบบฝึกหน้า51จะมี ภาพให้นักเรียนดูว่า แรงลัพธ์ที่เห็นในชีวิตประจำวัน นักเรียนต้องวาดใช่ไหมลูก วาดภาพ แล้วก็จดบันทึกลงไป ภาพยังไม่ได้วาด จะเอาภาพอะไรที่มันง่ายที่สุดแล้ว ภาพอะไรง่ายที่สุด นักเรียนลองดูหนังสือเรียนของนักเรียนนะ หนังสือเรียนน่ะ นักเรียนลองดูซิว่า อะไรที่มันง่ายที่สุดที่นักเรียนจะวาด
ตู้เป็นตู้ตู้ดีกว่าแบบเป็นตู้อ่ะ
รับนะ แรงลัพธ์แรงที่ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ก็ อาจจะ ดันตู้ เข็นตู้ ผลักตู้หรือว่าการเล่นชักเย่อ ก็ได้ มีคนสองข้างใช่ไหมคะ เล่นชักเย่อ จะเอาอันไหนที่มันง่ายที่สุดก็เอาอันนั้น นะคะ นักเรียนคิดว่าจะเอาอะไรอ่ะ ชักเย่อก็ง่ายนะ ง่ายไหม มีเชือกเส้นหนึ่งก็วาดคนสองข้าง วาดเป็นลายเส้นก็ได้ วาดเป็นลายเส้นก็ได้นักเรียน วาดเป็นไหมลายเส้น นักเรียนวาดเป็นลายเส้นเป็นไหม ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม อะไรเนี่ย อ่ะ ถ้าลายเส้นก็คือ ใหญ่เลย คอมเครื่องนี้มันเป็นยังไงเนี่ย กลุ้มใจจริงๆกับคอมเนี่ย นะ มีข่าวดีนะนักเรียน ครูคุณเขา จะสอน หุ่นยนต์ฟรีนะ เรียนอยู่บ้านนะใคร สนใจมีไหมเรียนฟรี เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้นะ
ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งเหมือนกัน
ฮะ
ครูหนูร้อนจะตายอยู่แล้วอ่ะ หิหน้าขาวร้อนจะตายอยู่แล้ว
ฮะ
ข้างนอกพัดลมหนูใช้งานไม่ได้ครูแอร์ก็เปิดไม่ได้เพราะว่าเขาล้างรถกันอยู่อะครู
อะไร
โอ้ครูเดือน
อะไรลูก
หนูว่าต้องถ้าเรียนหุ่นยนต์ต้องมีคนคนหนึ่งในห้องอะที่อยากเรียนมากๆอะ
ก็เรียนก็สอนฟรีก็ทำไมไม่เรียนนะ ก็สอนฟรีแท้
ซึ่งคนนั้นต้องเป็นโอ๊ต
ๆสอนฟรีนะไม่ได้เก็บตังค์นะ
แค่เรียนทุกวันนี้ก็
เนี่ยทำเป็นวงกลมโอ้ยตายละอันนี้ มันไม่ได้เรื่องอะซะละ ทำเป็นวงกลม ทำเส้นลงมาทำแขนสองข้างทำขาสองข้างแค่นั้นเอง แล้วก็ทำมือสาวเชือกสองข้างเงี้ยง่ายๆวาดง่ายๆวาดไม่ได้ ทำไม่ได้เลยนะแย่ อันนี้ก็แย่เหมือนกัน อะไรก็ไม่ได้ เบื่อเครื่องมันไม่ดีเลยอะไร ไปซ่อมก็ไม่ได้ซ่อม แล้วซ่อมอีก เนี่ย ได้ยัง นักเรียนวาดได้ยังอะวาดรูปอะไรอะลูก วาดรูปอะไรคะ
ของโอ๊ตวาดรูปสามรูปครับสามข้อ
อะ
ของโอ๊ตวาดสามข้อเสร็จแล้วครับ
วาดอะไรแล้ว วาดรูปอะไรถามวาดรูปอะไร
รูป ข้อ
รูปแรกรูปอะไรรูปแรก
หนึ่งรูปแรกเป็นรูป ดันรถดึงรถครับ คนหนึ่งดันรถคนหนึ่งดึงรถครับ
ดันรถ
ครับ
การผลักรถ เหรอ
ครับ ภาพที่สองเป็น ดันตู้กับดึงตู้ครับ คนหนึ่งดึงตู้คนหนึ่งดันตู้ครับ
เอาที่มันแตกต่างในหนังสือไม่ได้ไง อันที่สาม
อันที่สามเป็นคนเล่นล้อครับ
โอ้โห เล่นอะไรนะ
เล่นล้อครับ แบบดันล้อดันล้อไปอะครับ ดันล้อให้หมุนครับ
แต่จริงๆนะที่นักเรียนทำกระถางแขวนก็ได้นะ กระถางแขวนเนี่ย ห้อยตองแตงตองแตงนะมีเชือกสามเส้นเนี่ยมีลวดสามเส้นนะ ก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะนักเรียน ภาพนี้คืออะไรเราก็ใส่ไปแล้วแรงรับมันเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรแล้วก็เขียนไปประโยชน์ที่เราจะนำไปใช้ ประโยชน์อะคืออะไร ต้องเขียนให้ถูกนะถ้าเขียนอะไรไปแล้วก็ต้องเขียนให้ถูกว่าเราจะเขียนอะไร ไม่เอาที่แบบมันง่ายๆหน่อยอะ ไปเอา นู่นเลยอะ อ่ะ เขียนเลย ภาพนี้คืออะไรก็เขียนลงไปถ้านักเรียนเอาอะไรอะดันตู้ ดันตู้ดันยังไงอะดันตู้อะ ดันตู้แล้วเป็นยังไง ใครเอารูปดันตู้อะ
โอ๊ตครับ
ถามเพื่อนดิ เอาเพื่อนคนไหนเอาดันตู้กับเขามาก เอารูปอะไรบ้างอะคนอื่นอะ
ผมไม่เข้าใจครับ
หนูคิดว่าน่าจะดันตู้ดีกว่า
ใครไม่เข้าใจเนี่ย ใครไม่เข้าใจ
ผมนี่แหละครับ
เสียงใคร เสียงใครครับ
ผมนี่แหละครับ
เสียงใครลูก
ก็ผมนี่แหละครับ
ชื่อสิ เวลาถามต้องบอกชื่อมา
ชายชายค่ะ
นะ ไป ครูบอกว่าให้วาดภาพลงไปหนึ่งภาพ ข้อที่หนึ่งเราจะเอาภาพอะไรก็ได้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไง ภาพที่กำลังชักเย่อกันก็ได้นะคะภาพที่ชักเย่อกัน หรือจะเป็นกระถางแขวน กระถางแขวนที่เราทำอ่ะ ทำหรือยังอ่ะคนไหนยังไม่ได้ทำไม่มีคะแนนเลยนะ เดี๋ยวจะบอกคะแนนให้นะว่าใครได้ไม่ได้ เพราะว่าไม่ส่งเขาไม่มีคะแนน
แล้วครูแต่ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวผมส่งไปในไลน์ส่งไปในไลน์ใช่ไหม
เป็นกระถางแขวนนะคะเป็นกระถางแขวนก็ได้ วาดรูปดอกไม้
ถาม
ทำกระถางแขวนก็ได้อันนี้มันเกิดแรงรับ นะคะของลวด ที่แขวนแต่ละเส้นนะ แรงรับของมันเนี่ย มันเป็นผลรวมของแรงอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเอากระถางแขวนเนี่ยเขาเรียกว่าแรงรับมันจะเกิดผลรวมของแรง ไปในทิศทางเดียวกันของลวดแขวนน่ะลวดแขวนแต่ละเส้นน่ะเพราะมันมีสามเส้นใช่ไหมลวดอ่ะ มันก็จะมา
ครูครับ
กัน ประโยชน์เราก็เอาไปแขวน ประโยชน์ยังไงแขวนวัตถุที่มีน้ำหนักมาก โดยที่วัตถุไม่ตกลงมาอันนี้ก็กระถางแขวนถ้าใครเอากระถางแขวนเนี่ยง่ายนิดเดียว นะคะ ง่ายนิดเดียวก็คือกระถางแขวนเนี่ยใช่ไหม นักเรียนวาดรูปกระถางแขวนเนี่ย ใครเอากระถางแขวนมีไหม
ครูครับ
มีไหม
ครูครับ
ครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ใครเอากระถางแขวนนะลูก มีไหม มีไหมคะ ไม่มีเลย
หนูค่ะ
กระถางแขวนก็
หนูค่ะ
กระถางแขวนเนี่ยตอบง่ายมากนะคะ กระถางแขวนเราก็ใส่ไป ภาพนี้มันคือกระถางแขวน แล้วก็ลักษณะแรงรับที่มันเกิดขึ้นก็คือแรงรับมันเกิดจากผลรวมของแรงนะคะอันนี้ก็คือ แรงลัพธ์เนี่ย เพราะเราถามเรื่องของแรงลัพธ์ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์เนี่ย แรงลึกแรงอะไรนะ แรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์มันก็จะเกิดจากผลรวมของแรง ในทิศทางเดียวกันนะแรงลัพธ์เนี่ย เกิดจากนะคะเกิดจากเวลาเราตอบเนี่ย ตอบให้เป็นวิทย์ แรงลัพธ์เกิดจากผลรวมของแรงนะคะผลรวมมาจากตรงไหนแล้วจากเส้นลวด3เส้นนี่แหละ ผลรวมของแรงในทิศทางเดียวกันเนี่ยผลรวมของแรง นะคะ ในทิศทางเดียวกัน ในทิศทางเดียวกัน อ่ะ เนี่ยนะกระถางแขวนเนี่ยนึกถึงกระถางแขวนที่มีลวด3เส้นเนี่ยหรือว่าเชือก ที่มันแข็งแรงหน่อยอ่ะ มันจะเกิดผลรวมในทิศทางเดียวกัน ของลวดแขวนแต่ละเส้น ของ ลวดแขวน แต่ละเส้น อ่ะ เนี่ยอันนี้ตอบง่าย นิดเดียว นะคะ แล้วเราก็นึกถึงได้เลยว่าลวด3เส้นเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ไปแขวนเนี่ย นะคะ ทีนี้ ประโยชน์ที่เรานำไปใช้ก็คือแขวนวัตถุที่มีน้ำหนักมากนะคะ แขวนวัตถุ ที่มี น้ำหนักมาก เห็นไหมเราใส่ดินลงไปใส่ต้นไม้ลงไปพอเราเอาไปแขวนแล้วมันก็ไม่ตกลงมาใช่ไหมคะแขวนวัตถุที่มีน้ำหนักมากได้โดยวัตถุไม่ตกลงมาเห็นไหมคะ ได้ โดย วัตถุไม่ตกลงมา วัตถุไม่ตกลงมาเพราะว่า มันยึดไว้แล้วนะคะแรงลัพธ์เนี่ย แรงลัพธ์ของลวดแขวนเนี่ย3แรง ของแต่ละเส้นเอามารวมกันเป็น1แรงเนี่ย1แรงเนี่ยแขวนไว้ มันก็ไม่ตกลงมานะคะ ถ้าเราใช้เชือกบางๆมันก็จะอาจจะขาดตกลงมาได้ถ้าใช้ลวดมันจะไม่นั่น ลวดมันจะ ทนทานกว่า เชือกนะคะ อันนี้ก็คือรูปแรกแล้วเนี่ยรูปแรก ที่นักเรียนวาด ก็ประมาณนี้ ที่ นักเรียนจะต้องเขียน กระถางแขวน ได้ยัง ต่อไปรูปอะไรอะเข็นรถเหรอ เข็นรถ กี่คนนะ นักเรียนเข็นรถกี่คน ใครวาดรูปเข็นรถ
หนูคนเดียว
เข็นคนเดียว คนเดียวมันจะเกิดแรงหรือล่ะ <laughs> ฮะ นักเรียนเข็นคนเดียวมันจะเคลื่อนกระเยื่อนให้นักเรียนหรือ
สองคนก็ได้ค่ะ
<laughs> ก็ครูพูดจริงๆอะ ถ้าเข็นคนเดียวอะมันจะกระเยื่อนให้นักเรียนหรือ มันจะเกิดแรงรับไปทางไหนอ่ะ มันก็ไม่เกิดสิ มันกระเยื่อนด้วยคนเดียวไม่ได้ ใช่ไหม เคลื่อนย้ายของหนักไม่ได้ต้องวาดสอง ถูกปะล่ะ ต้องวาดสองคน วาดยังไงสองคนอะ เติมลงไปอีกคนนึง โผล่หน้าออกมาสักคนนึง ได้ไหม ผู้หญิงหรือผู้ชายนะเนี้ยค่ะ นักเรียนวาดผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
หนูว่าทั้งหญิงทั้งชาย
<laughs> อ่ะรวมกันไม่เป็นไร นะ ถ้าภาพนี้นักเรียนก็ต้องบอกว่าภาพนี้ผู้หญิงและผู้ชายสองคนอย่างนี้ใช่ไหม เวลานักเรียนเขียนน่ะนักเรียนก็ต้องเขียนว่าผู้หญิงและผู้ชาย สองคนช่วยกันออกแรงผลักรถใช่ไหมถ้าคนไหนบอกผู้ชายสองคนกับผู้ชายสองคน ช่วยกันออกแรงผลักรถใช่ไหมคะ โอเคไหม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงสองคนก็ได้ ก็ช่วยกันออกแรงผลักรถแบบนี้ ช่วยกันออกแรงผลักรถ เนี่ย เรียน robot ฟรีนะคะ
เดี๋ยว
เรียน robot ฟรีสำหรับนักเรียนที่เรียน STEM เนี่ยน่าจะเรียนนะคะ STEM MBP เนี่ย เรียนทางออนไลน์นะคะ รับสมัครจำนวนจำกัดโปรเจกต์1 Art Canvas คำสั่งพื้นฐานคำสั่งหุ่นยนต์ ถ้าจะเรียนจะต้องมีโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ต ต้องมีโน้ตบุ๊กหรือไม่ก็คอมพิวเตอร์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตสำคัญสองอย่างนี้นะคะ เรียนในโทรศัพท์ไม่ได้หรอกมันเล็กเกินไป มีไหมนะใครสนใจ มีใครสนใจไหม
ผมคนหนึ่งครับ
ฮะ
ผมคนหนึ่งครับ
ใครอะ
ปังปอนครับ
อังปอนปอนสนใจใช่ไหมถามพ่อแม่
สนใจครับ
ถามพ่อกับแม่ยังลูก
ครับ ยังครับ วันนี้เราจะถาม
วันนี้ถามนะว่าคุณครูเขาสอนให้ฟรี
ครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกครูในไลน์ส่วนตัวนะครับ
โอเค thank you เพราะว่าเขาจะสอนฟรีแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะบอกมาอีกทีนึงนะบอกเวลาวันเวลามาอีกทีนึง เดี๋ยวเวลาเขาจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงตอนนี้ให้ไปสอบถามผู้ปกครองก่อนว่าก็จะสอนฟรีน่ะก็จะสอนฟรีเรียนไหมแล้วเราเรียนสเต็มด้วยอ่ะมันก็น่าเรียนนะเรียนสเต็มเนี่ยเพราะเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมมาโรงเรียนได้เนี่ยก็ต้องมาเรียนสเต็มแน่นอนอยู่แล้วโอเคนะ ใครที่จะสนใจเรียนก็ไปถามพ่อแม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาบอกครูโอเคเนาะครูอยากให้เรียนเยอะๆเพราะว่าเราเรียนสเต็มอยู่แล้วไงถ้ามีพื้นฐานตรงนี้นี่เก่งกว่าใครเลยค่ะนะเราจะเก่งกว่าเพื่อนเลยนะถ้าเรามีพื้นฐานแล้วอะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆอะ เรียนชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเรียนสเต็ม เราก็ต้องมีพื้นฐาน นะคะเพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้มาเรียนไม่ได้มาเรียนลงที่โรงเรียนเลยอ่ะ ได้ยัง นักเรียนได้แล้วคนสองคนเข็นรถเนี่ยนะ
ครูครับ
ลักษณะ ที่มันเกิดขึ้นยังไงคะ เกิดจากอะไรคะ เหมือนเมื่อกี้นี่แหละก็คือแรงลัพธ์เกิดจากผลรวมของแรงในทิศทางเดียวกัน นะคะเนี่ย เหมือนกันเลยแรงลัพธ์เกิดจากผลรวมของแรงในทิศทางเดียวกัน เนี่ย ในทิศทางเดียวกัน นะคะ เนี่ยเขียนเหมือนเดิมเลยในทิศทางเดียวกัน นะคะ ในทิศทางเดียวกันแล้วก็ ในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีทิศทาง ก็เรียกว่า มันมีทิศทาง ของแรงที่กระทำต่อวัตถุ มีทิศทางของแรงเนี่ยก็หมายถึงสองคนเนี่ยผลักเนี่ย ผลักรถเนี่ยนะคะผลักรถเนี่ยก็มีทิศทางเดียวกันนะคะ มีทิศทาง เดียวกันของแรงที่กระทำต่อวัตถุอ่ะมีทิศทาง เดียวกัน ของแรงที่กระทำต่อวัตถุ นะ วัตถุก็หมายถึงรถยนต์นั่นแหละ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะเกิดจากผลรวมของแรงสองคนเนี่ยก็เรียกว่าผลรวม สองคนก็เรียกว่าผลรวมของแรงนะคะ ผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุ เปิดหน้ากล้องกันหน่อยลูกเปิดหน้ากล้องกันหน่อยไม่ปิดกล้องนะ เดี๋ยวครูคุณแทรกตัวเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องโดนว่าอีกครู คุณฤทธิ์คุณเติ้ลคุณแน็กเนี่ย เปิดหน้าหน่อย เพราะเดี๋ยวเขาก็ รึบมาทีเดียวไม่ทันเลย เปิดหน้าเปิดตาเลยไม่ต้องไปปิด อ่ะได้แล้วนะอันนี้ ก็นักเรียนต้องนึกถึง ภาพนึกถึงภาพ สองคนกำลังผลักรถเนี่ย มันทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นผลรวมของแรงในทิศทางเดียวกัน เวลาตอบต้องตอบให้ถูกเลยนะ อ่ะ อันที่สามอ่ะอันสุดท้ายอ่ะทำอะไร
แขวนต้นไม้อะค่ะ
ฮะ
กระถางแขวน
ดันล้อรถครับ
แขวนก็ใส่ไปแล้วว่านี่ไงกระถางแขวน กระถางแขวนเขียนไปแล้วอ่ะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น ภาพที่คน
ดันล้อรถครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายที่นักเรียนเขียนน่ะ
หญิงสอง
ฮะ ฮะ
ของหนูมัน
ผู้หญิง และผู้ชายเหรอ
อันนี้อันไหน อันนี้อะไรอะคะ
เนี่ยอันเนี้ยอันที่สองเนี่ยแรงลัพธ์ที่เกิดจากผลรวมของแรงในทิศทางเดียวกันเนี่ย ที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยก็หมายถึงว่าเขาผลักรถเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายสองคนนั่นเองก็เขียนไปเนี่ยภาพอะไร
หญิงกับชาย
ภาพผู้หญิง และผู้ชายสองคนถ้าเวลาเรามีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็ต้องผู้หญิง ภาพ เขาเขียนว่าภาพนี้คือผู้หญิงและ ผู้ชาย สองคนด้วยต้องบอกว่าสองคนด้วย จะได้รู้ว่ามีสองคนผู้หญิงและผู้ชายสองคนเนี่ย ช่วยกันออกแรงผลักรถเนี่ยรูปภาพเนี่ยช่วยกัน ออกแรง ผลักรถเนี่ย อันนี้ก็คือรูปภาพเนี่ย ที่เขาช่วยออกแรงกันผลักรถเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายสองคนก็ผู้ชายสองคนช่วยกันออกแรงผลักรถแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงสองคนก็ผู้หญิงสองคนช่วยกันออกแรงผลักรถ โอเคไหม โอเคไหมคะ แล้วรูปที่สามอ่ะ รูปที่สามคุณเอาอะไรกันนะ
ชักเขยอ
ดันตู้ครับ
ได้ ภาพนี้ก็คือ เอ้ยเดี๋ยวก่อนประโยชน์ยังไม่ได้เลย ประโยชน์ก็คือเคลื่อนย้ายของหนักๆเคลื่อนย้ายของหนักๆ ประโยชน์ก็คือเคลื่อนย้าย ของ เคลื่อนย้ายของหนัก เคลื่อนย้ายของหนักๆเนี่ย สามารถทำได้ไหม นักเรียนสามารถทำได้ไหมอ่ะ ตัวคนเดียวทำได้ไหมของหนักๆเคลื่อนย้ายของหนักๆที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วย ตัวคนเดียวอ่ะ
พอได้ครู
ฮะ
ได้ค่ะ ได้อยู่
ไม่ค่อยได้หรอกครับ
ก็เขียนไปเลยเคลื่อนย้ายของหนักๆที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตัวคนเดียว
ครูเรือนคะครูอัดคลิปนานไปหรือเปล่าคะ
จะหมดเวลาแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเคลื่อนย้ายของหนักๆนะคะ ได้ด้วย ที่ไม่สามารถ ใช่ไหม เคลื่อนย้ายได้ตัวคนเดียว ไม่สามารถเคลื่อนย้าย ได้ ด้วย ตัวคนเดียว ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วแหละอ่ะเนี่ยไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ได้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของแรงลับที่เราพบในชีวิตประจำวันของเรา นะคะ นักเรียนต้อง นึกถึง การทำตัวคนเดียวมีเพื่อนแบบนี้เราจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของแรงลับนะคะ แรงลับที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน อ่ะ เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวนักเรียนทำเลยนะคะการเล่นชักเย่อ เดี๋ยวปิดกัน